ปาด ปาดพ่อใหญ่
ครับ
พ่อใหญ่
ไม่หยัง
บักพริกเจ้าจิ
เอ้ากับบักพริกข่อยแล้วเนาะบ่แม่นบักพริกข่อยข่อยสิมากล้าเก็บติเจ้าก็เว้าไปเนาะโอ้ย
คือดกแท้จ้า
ดกต่อคนใส่ใจดูแลเนาะบ่แม่นปอกปลูกถิ่มปลูกขว้างดิเดี๋ยวนี้
โอ้ยดกคักดกแน่
ดกดกดกข่อยปลูกเองกับมือเด้นี่
โอ้ย พ่อใหญ่
หือ
มื้อแลงข่อยว่าข่อยสิมากินแต่ว่ามันขาดบักพริกแม่บักพริกมันมีเลย
ขาดบักพริกตลาดเด้ตลาดหลายอยู่ ตลาดเขาก็มีขายอยู่อยู่ตลาดน่ะ
โอ้ย
สิบบาทก็ได้บักหลายดิ
มันไปไกลแม่จะตลาดนะโอ้ย
ฮะ มันไปไกล
พ่อใหญ่
ไปไกลก็ต้องไปแล้วเพราะว่าเขาอยากเนาะมันบ่ล่ะ
อย่าว่าเจ้าเขาจะสีท้อ
ไม่หยัง
เจ้ากะโอ้ยให้เขาขอแน่
ฮะ
ขอแน่เด้อขอแน่เด้อ
ขอหยัง ขอหยัง
ขอเก็บบักพริกน้ำเจ้าหน่อยขอแน่ ข่อยเอาบ่หลายดอกเต็มยามนี่ก็ว่า เต็ม
เก็บเก็บเอาโลดเก็บเอาโลดอยากได้ก็เก็บเอาโลดเออเออ
โอ๊ย เฮ้ยเจ้าคือใจดีแต่ว่าไง
เก็บเก็บเอาเลยเก็บเอาเลย
ใจดีแท้
แต่ว่าก็ข่อยนี่ละเป็นคนปลูกมันบ่ได้เกิดเองดอก
เตี้ย
เออข่อยไปซื้อเบี้ยมันมาไปซื้อมาเบิดตั้งหลายบาทดิมาปลูกนี่ข่อยบ่ใช่มันได้มาซื่อๆดิข่อยซื้อมาเออ
เตี้ย
เออแล้วข่อยก็หว่านปุ๋ยบัดนี้ ข่อยหว่านปุ๋ยปุ๋ยข่อยก็บ่ได้เฮ็ดเองข่อยซื้อมา เออข่อยซื้อมาหว่านมาปลูกบ่ซั่นมันสิงามปานนี้ติ
เตี้ย เตี้ย
บ่ซั่นมันสิงามปานนี้ติเออ ข่อยก็เอาน้ำมาหดได้บัดนี้ ข่อยเอาน้ำมาหดกว่ามันสิงามปานนี้
เตี้ย
มันบ่ได้เกิดเองดิ
เตี้ย
เออ เออข่อยบอกให้ฟังอยากได้เจ้าก็เก็บเก็บเอาโลดเก็บเอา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 โลด
ไปเก็บเอาหน่อยเด้อไง
อือเก็บเอาโลดเก็บเอาหลายๆเก็บเอาหลายๆโลด
โอ้ย
บักพริกข่อยบ่หวงดอกอือแต่ว่าข่อยอยากว่าให้ฟังว่ามันบ่ได้เกิดเองข่อยปลูกข่อยปลูก
ดีพ่อใหญ่
เออข่อยปลูกเอา
แต่ว่าบ่เป็นหยังดอกพ่อใหญ่เดี๋ยวข่อยไปซื้อเอาอยู่ตลาดก็ได้ดอก
เฮ้ เก็บเอาแม่เก็บเอาแม่เก็บเอาโลด
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเลย
เออ
ข่อยไปซื้อเอาอยู่ตลาดก็ได้ดอกพ่อใหญ่
ตัวปลูกตัวสิใหญ่ดินี่ หดน้ำเบิดน้ำบ่แม่นน้อยๆดินี่
เดี๋ยว
เออ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่แม่นปลูกมื้อเดียวได้กินว่าพริกอะ ปลูกสามเดือนสี่เดือนพุ่นเด้จังมีเม็ดนั่นน่ะ
เออ
เออ
เออข่อย
ทั้งน้ำทั้งปุ๋ย
ข่อยไปซื้อเอาอยู่ตลาดก็ได้ดอกพ่อใหญ่อาซาจะข่อยย่านเจ้าบ่พอกินนะพ่อใหญ่นะ
เออ
ย่านเจ้าบ่พอเฮ็ดกินแลง
อยากได้ก็เก็บเอาอยากได้เก็บเอาโลด
เดี๋ยว
อืม
อยากได้ก็เก็บเอาติ
อยากได้ก็เก็บเอา
แล้วเขาเขาลองเก็บเบิ่งอีกก็ได้
อยากได้ก็เก็บเอาโลดอยากได้อันใดก็เก็บเอา
โอ้โอ้เขาบ่เอาก็ได้
เก็บเอาโลด
<laughs> ไปแล้วล่ะพ่อใหญ่เขาบ่เอาแล้วเอ้ยนะ
เก็บ อยากได้ก็เก็บเอาโลดบ่ห่วงดอก